สวัสดีคุณผู้ชมครับวันนี้ผมอภัยนำเพลงทีมงานรักบ้านเกิด ดอท คอม พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ บ้านใหม่สารพีนะครับตำบลท่าช้างอำเภอสว่างวีระวงศ์จังหวัดอุบลราชธานีนะครับมาทำความรู้จักกับคุณสุเทพศิริมูลนะครับเกษตรกรต้นแบบการเลี้ยงสัตว์ปีกในพื้นที่ของจังหวัดอุบลราชธานีครับพี่สุเทพครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คุณสุเทพศิริมูลนะครับทำการเกษตรมาหลายอย่าง
ครับผม
นะครับที่นี่ทำอะไรบ้างครับพี่สุเทพครับ
ทำตั้งแต่ปลูก ต้นมะม่วง
ปลูกมะม่วง
มะม่วงทำมะม่วงนอกฤดูแล้วก็ เลี้ยงไก่พื้นบ้านไก่ดำเลี้ยงหมูแบบ
ครับ
ครบวงจรเศรษฐกิจพอเพียง
ด้านปศุสัตว์นี่รู้สึกว่าจะมีความโดดเด่นเป็นพิเศษนะครับในพื้นที่ของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
ใช่ครับใช่ คือถ้าเราตัดประเด็นในเรื่องของเรื่องของเงินไปความสุขที่เราได้ก็คือเราได้อยู่กับสิ่งที่เราชอบนะครับเราได้อยู่กับสิ่งที่เรารักเราชอบก็คือในเรื่องของอาชีพการเกษตรไม่ว่าจะเป็นการปลูกพืชหรือเลี้ยงสัตว์นะครับเป็นส่วนที่เราชอบมีเป็นอาชีพที่เราชอบมากที่สุดเลยนะครับครับ
ครับ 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 ภายในเทพศิริฟาร์มนี่ใช้พื้นที่ในการเลี้ยงสัตว์มากน้อยขนาดไหนครับ
ก็ในพื้นที่บริเวณนี้ก็ประมาณสองไร่นะครับ
สองไร่
สองไร่ นะครับ
เป็นเป็นคอกเลี้ยงอะไรบ้าง
ก็จะมีที่เราทำเป็นล็อกเป็นข้อไว้ก็มี เรื่องของเป็ดเทศนะครับ
เทศ
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไก่ดำ
อืม
นะครับแล้วก็ในเรื่องของคอกอนุบาล
คอกอนุบาล
อ่าเสร็จแล้วก็จะเป็นคอกหมูนะครับเป็นหมูหลุม
คอก ก็คือในในในส่วนของภายในฟาร์มเนี่ยเราเลี้ยงแบบปลอดโรค
ครับผม
นะครับปลอดโรคแล้วก็ทราบมาว่าภายในเทพศิริฟาร์มเนี่ย ใช้กระบวนการปศุสัตว์อินทรีย์เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องด้วยนะครับมันมีประโยชน์ยังไงครับพี่สุเทพ
ในตัวของ เกษตรอินทรีย์ในเรื่องนี้ในส่วนนี้ก็คือหนึ่งเราจะ หลีกเลี่ยงในเรื่องของการใช้ยาปฏิชีวนะนะครับ
ไม่ใช้เลย
ไม่ใช้เลยนะครับอันที่สองก็คือเราจะใช้พวก
ครับผม
จุลินจุลินทรีย์ อี เอ็มแทนนะครับจะทำให้ไก่สร้างภูมิคุ้มกันหรือสัตว์ที่เราเลี้ยงเนี่ยสร้างภูมิคุ้มกัน
อี เอ็ม เราสร้างภูมิต้านทาน
ครับ
ภูมิคุ้มกันแทนการใช้ยาปฏิชีวนะนะครับ
ใช่ ใช่ครับใช่ครับแล้วก็ประเด็นที่สองก็คือในเรื่องของ สภาพแวดล้อมนะครับ
ครับ
ในเรื่องของกลิ่นนะครับในเรื่องปศุสัตว์นี้อันดับแรกก็คือเรื่องกลิ่นถ้าเราจำกัดกลิ่นตัวนี้ออกไปได้นี่ก็คือ เราประสบผลสำเร็จในเรื่องของการเลี้ยงสัตว์นะครับ
อืม
ส่วนตัวที่สามนะครับเมื่อสัตว์ มีภูมิต้านทานนะครับ กลิ่นไม่มีนะครับก็ทำให้สุขภาพสัตว์แข็งแรง
ครับ
ทำให้เกิดอารมณ์ดีในเรื่องของสัตว์นะครับสัตว์มีอารมณ์
ถ้าเรา นำน้ำหมักชีวภาพมาใช้แทนยาปฏิชีวนะแล้วเนี่ยเราสามารถลดต้นทุนได้เยอะไหมครับ
ครับ โอ้โหได้เยอะครับเพราะว่าตัวยาปฏิชีวนะนี่
เยอะมากเลย
จะมีราคาแพงมากนะครับ
เป็นเป็นทราบมาว่าเป็นยาที่นำเข้าจากต่างประเทศด้วย
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ถ้าเกษตรกรลดต้นทุนในเรื่องของตัวยาตัวนี้ไปได้เยอะเลยนะครับ
ครับ ใช่
นั่นคือคอกเลี้ยงเป็ดนะครับเราไปดูที่คอกเลี้ยงเป็ดก่อนนะครับ
ครับครับเช่น
คุณพี่สุเทพใช้วิธีการยังไง
ตัวนี้จะเป็นน้ำหมักชีวภาพ
เป็น อี เอ็มที่มีขายทั่วไปตามท้องตลาดนะครับ
ซึ่ง ใช่ครับหรือเราจะทำการ
ทำเองก็ได้
ทำเองก็ได้นะครับ
ครับ
ก็ ดูปริมาณที่เราให้นะครับก็
อย่างอย่างเป็ดนี่ให้ให้เยอะไหมครับ
สัดส่วนก็คือ น้ำสิบลิตรต่อ จุลินทรีย์ อี เอ็ม เนี่ยประมาณห้าซีซีครับ
ห้าซีซีต่อน้ำสิบลิตร
ครับ ครับผม
นะครับสำหรับ
ก็คืออย่างอย่าง
การเลี้ยงเป็ด
อย่างส่วนที่เรามองเห็นก็ เราประมาณสักสามสิบลิตรก็ประมาณสิบห้าซีซี
ครับ
นะครับ
อ๋อ
อ่าสิบห้าซีซีเอาใส่ลงไปในน้ำนะครับ ตัวนี้
ผสมน้ำให้เป็ดกินเลย
ครับทั้งกินทั้งเล่นเป็ดมันจะอยู่อย่างนี้ของมันก็เหมือนกับ
อืม
อ่าทำความสะอาดอ่าใช่ใช่ทำความสะอาดในตัวของมันไปด้วยนะครับ
อาบน้ำด้วยอ๋อ อันนี้ให้ทุกวันไหมครับแบบนี้ฮะ
อ่าทุกวันครับเช้าเย็นครับให้สองเวลา
สองเวลาเช้าเย็น
อ่าคือในส่วนของนี้ก็คือจุลินทรีย์นี่ถ้าเราปล่อยไว้นานไม่มีการเปลี่ยนน้ำไม่ได้เราต้องเปลี่ยนให้ใหม่
อันนี้เราก็ต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำทุกวันเหมือนกัน
ใช่ใช่ต้องเปลี่ยนถ่ายทุกวันนะครับ คือ
วิธีการเหมือนกันไหมครับ
วิธีการเหมือนกันครับคือพ่อจะเป็นพ่อแม่พันธุ์หรือไก่ขุนไก่รุ่นก็แล้วแต่นะครับเราจะใช้น้ำหมักในเรื่องของการบำบัดและก็การทำให้สัตว์แข็งแรงนะครับแทนยาปฏิชีวนะนะครับ
ครับ ปริปริมาณเหมือนกับเลี้ยงเป็ดไหมครับ
ใช่ครับปริมาณเท่ากันครับ
เหมือนกันเลย
สมมติว่าตัวนั้นมันประมาณได้อยู่ที่ สองลิตรนะครับเราก็จะใช้ประมาณสิบซีซี
อ๋อ
นะครับประมาณสิบซีซี
ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ อันนี้ก็ผสม น้ำให้ไก่กินนะครับ ทุกวันเช้า
ครับเช้าเย็น
เช้าเย็นนะครับแล้วก็เปลี่ยนถ่ายทุกครั้งนะครับ
วันละสองครับ
อันนี้อะไรครับพี่ประเทศ
อ๋อ อยู่ในฟาร์มเนี่ยเราจะมีระบบตัวหนึ่งที่เป็นระบบที่ในเรื่องการค่าใช้จ่ายเรื่องไฟฟ้านะครับตัวนี้ก็เรียกอินเวอร์เตอร์อินเวอร์เตอร์ถ้าพูดตรงๆคือตัวแปลงไฟเพื่อเก็บในแบตเตอรี่
ครับ
คือเราได้ไฟ จากแสงโซลาร์เซลล์นะครับ
ใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์มาใช้ในฟาร์มนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ลดค่าใช้จ่ายในเรื่องของค่าไฟฟ้า
ค่าไฟฟ้าในส่วนของค่าไฟฟ้าสมมตินะครับในส่วนของสัตว์สัตว์ที่เราเลี้ยงเนี่ย
ครับ
เรามีค่าใช้จ่ายไฟฟ้าถ้าเป็นไฟฟ้าทางการไฟฟ้าเรามีค่าใช้จ่ายอยู่ห้าร้อยบาทแต่ถ้าใช้ตัวนี้ก็คู่ไปนะครับมันจะลดลงครึ่งต่อครึ่งก็คือสองร้อยห้าสิบบาท
ครับ ประหยัดไปเยอะ
ประหยัดไปเยอะประหยัดห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
นะครับเทพ เทพศิริฟาร์มนะครับฟาร์มต้นแบบการเลี้ยงสัตว์ปีกและก็ด้านปศุสัตว์อินทรีย์ของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับวันนี้ทีมงานรักบ้านเกิด ดอท คอม ก็ต้องขอขอบพระคุณคุณพี่สุเทพศิริมูลเป็นอย่างสูงครับ
ครับผมครับ
ที่มาให้คำแนะนำดีๆนะครับในส่วนของกระบวนการปศุสัตว์อินทรีย์ภายในฟาร์มนะครับซึ่งคุณผู้ชมก็สามารถติดตามทุกๆเรื่องราวเกี่ยวกับภาคการเกษตรดีๆแบบนี้ได้นะครับเพิ่มเติมผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท รักบ้านเกิด ดอท คอม ผมกับพี่สุเทพนะครับลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ